ประเทศไทยมีกลุ่มบุคคลไร้สัญชาติอาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายกลุ่มซึ่งบุคคลเหล่านี้มีทั้งส่วนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินมาแต่ดั้งเดิมและกลุ่มบุคคลที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการสำรวจและจัดทำทะเบียนประวัติชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อให้มีฐานข้อมูลบุคคลเป้าหมายที่ชัดเจน แยกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรก ชนกลุ่มน้อยบนสำนักกิจการความมั่นคงภายในกรมการปกครองเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ กลุ่มที่2บุตรของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกิดในราชอาณาจักรแต่ไม่ได้รับสัญชาติไทยจำนวน 143,525 คนสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ หลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับกลุ่มบุตรของชนกลุ่มน้อย หรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกิดในประเทศไทยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะสามารถขอมีสัญชาติไทยได้ตามกฎหมายว่าด้วยสัญชาติที่อายุในภารกิจของสำนักบริหารการทะเบียนรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัญชาติไทยแก่บุตรของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ดังกล่าวเป็นการทั่วไปภายใต้เงื่อนไขดังนี้ 1. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติและมีเลขประจำตัว 13 หลักตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร 2. มีหลักฐานว่าเกิดในไทย 3. ไม่ปรากฏหลักฐานการมีและใช้สัญชาติอื่น 4. พูดและเข้าใจภาษาไทย 5. มีความจงรักภักดีและเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 6. มีความประพฤติดีหากเคยรับโทษจำคุกต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี กรณีโทษผู้ค้าหรือผู้ผลิตยาเสพติดต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีเว้นแต่เด็กอายุไม่เกิน 18 ปี ขั้นตอนกระบวนการขอมีสัญชาติไทยสำหรับกลุ่มบุตรของชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกิดในประเทศไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช 2508 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2551 และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 มีการปรับวิธีการดำเนินงานแตกต่างจากหลักเกณฑ์เดิม ดังนี้ 1. ขั้นตอนการรับคำขอปรับเป็นให้ผู้ยื่นคำขอยืนยันและรับรองตนเองหรือผู้ที่ตนเองยื่นคำขอแทน 2. ขั้นตอนการตรวจสอบประวัติจากปรับเป็นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้กำกับการขึ้นไปในพื้นที่ที่ทางจังหวัดมีคำสั่งแต่งตั้งรับรองความประพฤติจากข้อมูลประวัติการกระทำความผิดจากข้อมูลที่ปรากฏในระบบสารสนเทศข้อมูลอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ CRIMS ก่อนเสนอนายอำเภอพิจารณาคุณสมบัติและสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎรแล้วจึงส่งตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดพฤติการด้านความมั่นคงในภายหลังหากในภายหลังพบว่ามีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามลักษณะและเงื่อนไขให้ถอนสัญชาติ ไทย 3. ขั้นตอนการพิจารณาและอนุมัติจากปรับเป็น 1. กรณีผู้ยื่นคำขอมีชื่ออยู่ในกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียน เป็นผู้พิจารณาคุณสมบัติและสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทย ในทะเบียนราษฎรของผู้ที่ได้สัญชาติไทย 2. กรณีผู้ยื่นคำขอมีชื่ออยู่ต่างจังหวัด นายอำเภอ เป็นผู้พิจารณาคุณสมบัติและสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทย ในทะเบียนราษฎรของผู้ที่ได้สัญชาติไทย 4. ขั้นตอนการกำหนดเลขประจำตัวจากปรับเป็นเมื่อนายอำเภอมีคำสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎรแล้วให้สำนักทะเบียนอำเภอกำหนดเลขประจำตัวประชาชนให้แก่ผู้ขอได้เองโดยไม่ต้องส่งไปยังสำนักบริหารการทะเบียน สถานที่ยื่นคำขอมีสัญชาติไทยตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 29 ตุลาคม 2567 1. ผู้ขอมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติในท้องที่กรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอมีสัญชาติไทยที่สำนักบริหารการทะเบียนส่วนสัญชาติและการทะเบียนและบัตรประจำตัวบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทยอาคารกรมการปกครองคลอง 9 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ผู้ขอมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติในท้องที่จังหวัดอื่นให้ยื่นคำขอมีสัญชาติไทยณที่ว่าการอำเภอที่ผู้ขอมีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติ ขั้นตอนการยื่นคำขอมีสัญชาติไทยตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ขั้นตอนที่ 1 ผู้ขอยื่นคำขอพร้อมเอกสารหลักฐานโดยผู้ขอรับรองคุณสมบัติของตนเองหรือผู้ที่ตนยื่น คำขอแทนและออกหนังสือส่งตัวผู้ขอให้ไปเข้ารับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมด้วยระบบไลฟ์สแกนหรือระบบตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือ อำเภอตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารหลักฐานดำเนินการ 1 วัน ขั้นตอนที่ 2 อำเภอแจ้งรายชื่อผู้ยื่นคำขอไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้กำกับการขึ้นไปในพื้นที่ ที่ทางจังหวัดมีคำสั่งแต่งตั้งเพื่อตรวจสอบและรับรองข้อมูลประวัติการกระทำความผิดจากข้อมูลที่ปรากฏในระบบสารสนเทศข้อมูลอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ CRIMS ดำเนินการ 1 วัน ขั้นตอนที่ 3 ผู้กำกับการที่ทางจังหวัดมีคำสั่งแต่งตั้งส่งผลการตรวจสอบให้อำเภอทราบและเจ้าหน้าที่ สรุปผลการตรวจสอบและส่งเรื่องให้นายอำเภอดำเนินการ 1 วัน ขั้นตอนที่ 4 นายอำเภอพิจารณาคุณสมบัติและสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎร กำหนดเลขประจำตัวประชาชนคนไทยและออกหนังสือรับรองการได้รับอนุมัติให้มีสัญชาติไทย แก่ผู้ขอแล้วแจ้งผู้ขอทราบเพื่อไปดำเนินการเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านทร14และทำบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยเลข 8 ดำเนินการ 2 วัน หลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ดังกล่าวจะสามารถลดระยะเวลาการดำเนินงานในการขอมีสัญชาติไทยจากเดิม 180 วันเหลือ 5 วัน ทั้งนี้หลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรให้ใช้บังคับเป็นระยะเวลา 1 ปีนับตั้งแต่ประกาศกระทรวงมหาดไทยมีผลบังคับใช้เว้นแต่คณะรัฐมนตรีจะมีมติให้ขยายระยะเวลา